สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอดแล้วครับงานใหม่ บ้านเขวา อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเพิ่นไก่น้ำซีเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันนี้ดูเนี่ย เดี๋ยวน้ำซีอ่ะ
กูเหรอ กูเหรอโอ้
เฮ็ดน้ำซีอ่ะ เพิ่นเฮ็ดข้าวนาปังโอ้
อยากมาวัด
เนี่ยห้านเนี่ยห้านขายปลาเนี่ยป่ะ
เอ๊ะป่า
เนี่ย
ครับ โอ้ป่า
ปลาข้าวมันคือกันโอ้ เอ๊น้ำซีครับนะเด้
ยังได้ไปมาวัดป่าน้ำสีน้ำเพิ่นเนี่ยครับนะ
โอ้ยมาวานแต่ว่ากันโมเมนต์สีรอบบ้านเขาบ่กล้าบ้านมันนะ ติดได้กับบ่มุดให้ดอกเด้อ โมเมนต์ใหม่บ้านเจ้าของ
สะพานป่าด้วยเพื่อ ไปป่า ไม่สนใจมา
ปลาขาว
ผ่านมาเสร็จนี่ซื้อได้เลยครับ ปลาขาวปลาข้าว
เอาปลาข้าว ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติกูล่ะหอยยิบบ่ครับ ปลาคอปลาดู
วันไหนที่ปลาตอง
ผมว่าปลาตองไก่ตรงนี้แล้วผมว่า
บ่ปลาตองก็ซื้อมาไหนบ่ไก่
<laughs> ปลาไก่ดิ
บ่ไก่ก็ นี่มีเรื่องไก่ตัวตั้งแต่
บ้านบ่ใกล้น้ำสียิงสิ ใกล้แต่สีลอง
เมื่อเขาก็มาเรียนอยู่รอนี่นะบ้านนี้นะ ที่ว่าที่ไปอาบน้ำสีกันนะที่ที่เรียนในโรงเรียนนะ
โอ้
โอ้แต่สีบ้านเพิ่นกว้างเนาะใหญ่เป็นตายัก บ่คือบ้านเขาคนเต้นท่วมก็ได้ไหม
ออใส่เลย โอ้อย่างวะ ยัง
เสียดายเนาะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเมื่อคืนโอ้ยทั้งคนก็หลาย หมอลำก็เล่นแล้วก็เลย คือเพิ่นประชุมกันได้กว่าเจ้าของให้กินข้าวกินน้ำหามองอาบน้ำอีกไปได้นะ
เออ
จัดงานก็จัดไก่หมู่บ้านเออมันก็ยากไปเบิดแล้วพี่น้องเนี่ย
เออ
เสียดายว่าสันได้ไทยแบบซองทำคลิป มีแต่ ปลาคอได้มาตั้งยี่สิบ โตเนาะปลาดุกปลาเค็งนี่แต่ตัวใหญ่ๆเนาะ พอต้องย่านครับกันยิ้มบ่หลับบ่นอนได้ลงมือเอง บ่มีขายหน้าครับ
โอ้ยมีหมองหา
หาได้ทุกอย่าง หาปิดเบิดครับบ่หาแต่เลี้ยง
<laughs> มาหาแต่เลี้ยง
หาอยู่หากินเนี่ยหาได้เบิดทุกอย่างทุกแนว
อายุหากินของมักเลย แต่หาเลี้ยงนี่พอมักครับ
ขึ้นทั้งเขาก็ได้เด้
อ่า
อ่า
ปีนภูเขาก็ได้แล้ว
อยากว่า ครับมันบ่มีแนวไปยิงกันบ่คืออยู่บ้าน
แต่อันนี้ดีครับมักหาเลี้ยงใหญ่เบิ้งครับ <laughs> เป็นว่ามือ
หาแต่เลี้ยงไงปวดหัว
<laughs> แต่ละมือเนี่ยว่าจิ <laughs> โอ้เบิด
แต่ว่าดีกินเลยนะ นะ
อ๋อ
เอา
เลี้ยง
เลี้ยงเกียโอ้
กินยังเดี๋ยวเนี่ย
ตั้งเป็นคนย่านแดดย่านนั่นเนี่ย
กินยังเดี๋ยวเนี่ย
กินแต่แนวที่เสียเขานั่นแหละ
เออ
หมูหมูน้อยนะ ทำอะไรก็อร่อยอ่ะ
เอ้ยเป็นรถจังวะ โอ้เพิ่นมีต้นบักทุเรียนแล้ว
มัน ปลูกมันเงียบมาเนี่ย
ทุเรียนครับทุเรียน
เบิ้งไอ้หมองไม่หอมเบิ้ง
อ่า อ่า
เบิ้งหมองไม่หอมเบิ้ง
ของไว้หอมดูครับโรงเก็บหอม
มันดังมันใหญ่นะ พี่ฟังพี่ครับพี่ไง สองฟังน้ำเลย
นั่นสิแหละศรีสะเกษเนาะครับ
ไอ้ชัยภูมิก็ปลูกเหมือนกันแต่บ่มีแบบนี้ไหม
นี่แหละ
บ่ใหญ่แบบนี้ไหม
เก็บไว้
มันเป็นรีบปลูกอยู่เนี่ยเนาะแต่เราไม่เห็นต้น
ที่หลากระปลูกน้ำมันนี่
นี่ เป็น
กูเหรอ
นี่หอม กำลังล้อหอยเนี่ย
หอยอุ่นตู้นี้เต้น
แต่ตอนนี้เขาหอยแล้วปากปากหอย
ทางไหน
อย่างเงี้ย
ทางนี้ปากหอยละ
ปากหอยแล้วหอยธรรมชาติ
โอ้เดี๋ยวหอยใส่บ่ได้กินนะ <laughs>
กินเขา มันมีประโยชน์
อ่า
ปื้อ
เดี๋ยวว่าให้ดูดีจ้า
เดินโกดังเนี่ยงามงามอ่ะ
กาสีส้ม กาสีส้ม
โอ้เห็นมาตรฐานดีขนาดนั้น
นี่แหละเพิ่น เพิ่นยึดเฮ็ดหอมเป็นอาชีพเนาะทางเนี้ย รวยเนาะ
เอาละบ้านเราคือปลูกเขาเขาปลูกว่าเป็นดีป่ะ
บ้านเอา
หรือว่าดินดินว่าดีที่บ้านเพิ่น
บ่เกี่ยว
เขาใช้ภูมิก็เห็นปลูกอยู่แต่มันหนักปลูกว่าหลาย
ใช้ ใช้ภูมิเกียง
ไม่ได้เป็นเศรษฐกิจแบบนี้
ใช้ภูมิเกียงแต่เห็ดเด้
เออใช้ภูมิปลูกเห็นแล้วแม่น
เห็ดฟางอ่ะ เห็ดฟางพวกเห็ดอยู่กับดินกับในโรงอ่ะครับ อันที่ไปส่งตลาดไทยส่งกรุงเทพ มาแต่ บ้านนอกชัยภูมิทั้งนั้นเลยครับผม
ชัยภูมิกันเลย
ที่กี้บ้านผมก็เฮ็ด เฮ็ดจนรวย ซาเล้ง ด้วย อ่ามีแต่โลงเก็บหอมเนาะ
วิ่งตรงต่อไปยังร่องสองสาตาวอแหวนเก้าสิบเก้า
ยิงปลาอยู่วะ อะ ปลา อะไร
ปืนยิงปลา
โอ้
ประเทศไทยนะ
หกร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไปยังถนนศรีสะเกษห้า
เปิดไป
เก้า
ถอดทิ้งห้องใน
ไหนรอบข้างเพิ่นเบิ่งเหมือนซั่นว่า
เลี้ยวขวาไปลาสีสไลด์เลี้ยวซ้ายไปกันทราลม
กันทรารม
กับอุบลราชธานี แล่นอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แล้วอ่ะ
รู้เส้นทางเบิดแล้ว จำได้เบิดแล้วไปเจียวแล้วไปเจียวแล้ว
อยู่นี่ก็ปลูกบักโม่หลายเด้
แม่น
เห็นปะ บ่คือบ้านเขาเด้
เออ เออ
เอาไปเอามาไอ้ว่าระบบระบบน้ำอยู่นี่มันจัดดีกว่าบ้านเขาอีกว่าบ้านเขาบ่ค่อยมี
โอ้บ้านเรามันบ่ค่อยมีของมีนั่นเหรอ
บ่มีอย่างไหนบ้านเขาก็มีน้ำซีอยู่ไหม
มีอยู่ มันไก่บ่เอาเฮ็ด
สีมีห่วยมีอย่างหลายอยู่เด้ แต่หาก
ไก่บ่
อยู่นี่มันหนักเฮ็ดระบบน้ำใหม่ดีดีว่ะ
ไก่บ่เอาเฮ็ดเนาะ
ที่จริงบ้านน้องบ่น่าแล้งซ้ำเขื่อนก็ตั้งสองสามเขื่อนป่าไม้ก็หลายกู
เห็นไฟประดับแล้วฮอดแล้ว ถึงแล้ว
เนี่ยมันจำได้บอกที่ไอ้หย่อย
ซ้ายเข้าสู่
ไอ้หย่อยมันนั่ง
กาสตพัฒนา
กินกับอบต
ถึงงานแล้วถึงวัดเอาผมเรียกผมได้มาบ่วะ
รถไปจอดอยู่บน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกาสตพัฒนาต่อทางซ้าย
แม่ลูกคู่นี้หันไปฮอดปะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เลี้ยวซ้ายไปยัง
โอ้บ่แคบดอก
ต
ใส่ได้อยู่
ซ้าย
ตั้งได้อยู่
ก็บ่แคบนะบ่แคบจังได๋หรอ
บ่แคบดอก
ก็ตั้งขึ้นมาพอดีเลยเด้ตัวจำได้ว่าตั้ง
ผมเคยไปเล่นเทื่อนึงแล้วเนาะ
ตั้งได้อยู่ตั้งได้อยู่
ตู้ติดโบสถ์นั่นเลยเด้
เออจำได้ ตั้งได้อยู่
เดี๋ยวเอาหัวรถรีก่อน
มาเทื่อนึงแล้วเลย
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เลี้ยวซ้าย
เนี่ยลงทานมองเอาไปกินเลย
กาสต
อืม
นี่บ่ลงทาน
พัฒนา
คลิปนี้เดี๋ยวฝากท่านไปท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับไอเดนลุยมองตั้งห้านก่อนมาเถอะ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ